สองแบรนด์หรือว่ามันยังไงที่มาที่ไปของคุณแอม
ค่ะ สองรอบค่ะสองรอบค่ะสองรอบ
แอม rich รวยมากรวย
Rich
ไม่ค่ะวัน
มาก
คุณใช้กันโอน
นี้หมดงบแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับพิโลกแล้วค่ะพรุ่งนี้กลับพิโลกอีกแล้วค่ะ
กับพี่โลกอีกแล้ว คือเหมือนกับพี่โลกเนี่ยเป็นบ่อเงินบ่อทองไปหาเงินหาทองมา
ใช่ค่ะบัญชีเรียกกลับค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าผลมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบัญชีก็จะให้กลับมาใหม่ใช่ค่ะ
อ๋อบัญชีเรียกกลับ ค่อยมาใหม่ เข้าใจแล้ว
วันหลังไม่เช่ารถตู้มากับมาดามฟินเลยอ่ะมาพร้อมๆกันไปไปมา
เออมากับคุณทรายหน่อย
มาคนละเส้นทางไงแต่ว่าคุณชายช่วงนี้อยู่กรุงเทพอยู่แล้วเพราะเด็กๆย้ายมาอยู่กรุงเทพหมดเลยใช่ค่ะเดี๋ยวลูกแอมก็จะย้ายมาอยู่กรุงเทพ
อ้าว จ้ะ อยู่นี่ใช่ไหม
ตะกร้าพร้อมไหมจ้า
เข้า ที่นี่ค่ะ
ตัวนี้นะจ้า
ซอเฮียงเริ่มแล้วค่ะ
มาค่ะอ่ะหนู
มันคืออะไรนะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะเป็นสเปรย์ค่ะเป็นกระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบแดงนำเข้า
กระเจี๊ยบเนาะตกใจหมดเลยอ่ะ
กระเจี๊ยบแดงนำเข้าจากออสเตรเลียเลยค่ะตัวนี้
เจี๊ยบเยี่ยเป็นสเปรย์วะ
หนูเปิดให้พี่ย่าหน่อยค่ะลูกตัวนี้นะคะคือเป็นเวชสำอางด้วยนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ
ไงล่ะ
แล้วใครนะคะที่แบบชอบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้ 72 ชั่วโมง
อ่า
ใครที่แบบไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าแบบปกติอะไรอย่างนี้หรือขี้เกียจทาครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ฉีดแอมนะคะ แอมต้องฉีดตัวเองค่ะ
ตัวนี้นะคะคือสามารถฉีดได้ระหว่างวันเลยค่ะแล้วจะทำให้หน้าของเรานะคะชุ่มชื้นมากๆค่ะช่วยปลอบ
พ่อคะ ฉ่ำ
หอมว่ะ
โยนผิวด้วยนะคะใช่
หอมด้วย หอมดีด้วยอ่ะหอมแบบอ่อนๆหอมน่ารัก
ไอ้มันเป็นแบบฉีดด้วยอะไรน้ำ
แม่ฉีดให้พ่อหน่อยแม่ฉีดให้พ่อหน่อย
ไม่แต่งหน้าก็
แป้ง
แม่ลองหอมหน่อยได้ไหม
ฉีดได้ใช่ไหมแอ
แป้งนี่
คะว่า
ม
ฮะ
หอมไหม
หืม
แม่ลองหอมหน่อยคะหอมไหม
หอมนะ
แรมอุ้มไม่แต่งหน้าก็ฉีดได้เนาะ
ไม่อันนี้ฉีดด้วยอะไรนะเหมือนอีเวนน่ะเหรอ
ฉีดได้
อ๋อ
ที่ฉีด
มันไม่เหมือนสิฮะ
เป็นน้ำแร่ใช่
น้ำแร
ใช่ไหม
ค่ะเป็นน้ำแร่ค่ะมัน
่
เฮ้ย
เป็นสเปรย์ที่ช่วยให้หน้าของเราอะค่ะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาทำให้หน้าเราไม่แห้ง
เท่าไหร่แอม
อันนี้น่าสนใจนะ
ใช่
วันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเรามาช่วยคนไทยด้วยนะคะน้ำ จะบอกว่าที่ ใช้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะหักแล้ว
ภาษาใต้พูดไปเลย
เออแหลงใต้เลยนะ
โอ้ย
หลังใต้เลยอีห้านี่
เรามาช่วยคนใต้นะเราก็ขายใจขายหักจากค่าใช้จ่ายนะคะที่เหลือเรามอบให้คนใต้
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ดีนะ
ทั้งหมดนะคะวันนี้เอาไปเลยค่ะตัวนี้นะคะให้ราคา200เท่าไหร่นะคะ45ไหมคะราคา245 บาทนะคะต่อ1ขวดนะคะบอกว่าลดพิเศษมากๆนะคะ2ขวดเหลืออยู่ที่440 บาททุกคนแอมจะบอกว่าแพ็กเกจทุกอย่างนะคะไม่ว่าคุณภาพที่ใส่เข้าไปนะคะมันดีมากจริงๆค่ะทุกคนดูได้เลยนะคะอันนี้เราไม่เคยได้เอาไปไลฟ์ที่ไหนนะคะเพิ่งจะมาไลฟ์ที่นี่
ไลฟ์แรกไลฟ์แรก
ที่แรกเลยใช่ค่ะเพราะปกติก็จะอีกช่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ 215กันเต็มเลยอ่ะ
จ้ะ
เฮ้ย
ทุกคนคุ้ม
215
อัน
มากๆค่ะ
ทั้งนั้นเลย
นี้มันก็เหมือนไอ้น้ำนั่นน่ะที่พี่บอกใช่ป่ะที่มันไว้ฉีด
น้ำชื่นใจ
เออ
มันฉีดแล้วหน้าเราชุ่มชื้นด้วยค่ะน้องเมย์ลองเปิดตรงนี้ก็ได้
แบบสดชื่น
แล้วมันจะมีกลิ่นหอมอ่่อนๆ
ค่ะให พี่เบียร์เปิดหน่อยค่ะ
กลิ่นหอมอ่อนๆน่ารัก
กลิ่นหอมใช่ค่ะ
เนาะอ่อนๆสดชื่นเวลาแบบเมืองไทยร้อนๆอ่ะบ่ายๆอ่ะ
มันช่วย บำรุงหน้าด้วยค่ะเวลาหน้าเราแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
นี่ถ้าสมัยที่เราเล่นละครถ้ามีอย่างนี้เราจะสดชื่นเลยเนาะ
ใช่เออใช่
ใช่ค่ะ
แล้วกูไม่เคยเล่น
ค่ะ
ก็เล่นกีฬาเล่นกีฬา
บอก ดู ทำให้ผิวเรา
กูไม่เคยเล่นเชิดสายสุฤทธิ์
ดูนุ่มด้วยนะคะแล้วก็ชุ่มชื้นยาวนานด้วยนะคะตัวนี้คือลดการเกิดสิวด้วยค่ะ
จ้ะ
สออีอ
สอยอีวอ
อ๋อ ซอย
สิมสิม
ก็พูดไปแล้ว
สิม
ลดการเกิดสอยก็ได้
ทุกคนมันสามารถแบบฉีดได้แบบตลอดเวลาจริงๆค่ะมันจะทำให้เราแบบ
นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ชุ่มชื้นมากๆค่ะจริงๆพ่ออ่ะพ่อดูแพ็กเกจแม่ดู
อันนี้ดี
นักกีฬานักกีฬานะดีนักกีฬานักกีฬา
แพ็กเกจไฮโซมากค่ะ 219 บาทอะที่กดได้กันอะคุ้มมาก
คือที่สุดแล้วค่ะคุ้มมากๆจริงๆค่ะตัวนี้นะคะ
นักบอลนักบาสนักแบด
กี่ ml อ่ะเดี๋ยวมองไม่เห็น
100ค่ะสามารถเอาขึ้นเครื่องได้เลยใช่ค่ะ
อ๋อขึ้นเครื่องได้นะ
ได้
แล้วก็พกง่ายค่ะใช้ได้ตลอดระหว่างวันคือสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ
ใช่
นี่ถ้าไปแช่ตู้เย็นเนาะแล้วก็ออกไปช่วงบ่ายๆนะโอ้โหสดชื่น
โอ้ใช่ค่ะแม่หนูว่าแช่ตู้เย็นค่ะและตอนนี้ในวงการช่างแต่งหน้าค่ะก็เริ่มเอาสินค้าแอมไปแล้วก็คือเขาจะฉีดก่อนแต่งหน้าบำรุงผิวก่อนแล้วพอแต่งหน้าเสร็จเขาก็จะฉีดตัวนี้บล็อก
เริ่มละ
makeup อีกใช่ค่ะ
อ้าวมันไม่หายเหรอ
ตำรวจทหารพยาบาลครูฝึกก็ได้ทุกอาชีพ
มันจะทำให้แบบแป้งทุกอย่างที่รองพื้นมัน
ใช่ค่ะมันบล็อกเอาไว้
ล็อกไว้อะ
ซึม
ใช่
แล้ว
ค่ะล็อก
ค่ะ
ก็ล็อก
ความชุ่ม
ล็อกไว้
ไว้
เอาเพื่อภาคใต้ขายเท่าไหร่
ได้
บอกไปแล้ว
245 บาทค่ะ245 บาทนะคะเอาไปเลยค่ะถ้าสองขวดนะเอาไปเลย440
ราคาดีนั้น
บาทค่ะ
สองขวด
อ้าวมึงอะไรวะขวดเท่าไหร่นะ
โอ้ย 440 บาท
แอมเว้ย สองขวดถูกกว่าเดิมอีก
พอไม่เมานะไม่เมาเองคิดคำนวณได้นะ มอนนี่มอน
440 บาทนะคะช่วยปลอบประโยมผิวด้วยนะคะตัวนี้คือดีมากๆ
อีห้านี่สองกล่องเลย 240
อีห้านี่
ค่ะทุกคน
นั่นมอนแล้ว
นี่นะคะฝากด้วยนะคะมันใช้ง่ายค่ะเหมือนกับแอมคนที่ไม่ค่อยชอบทาครีมสักหน่อยมันเหนียวเนินอะเลยค่ะแอมก็จะใช้ตัวนี้แทนค่ะในระหว่างวัน
ชุ่มเลย
ฉากชุ่มเลยแล้วก็แบบแค่แบบพอฉีดปุ๊บแล้วก็ตบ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 แค่นี้พอจบเลย
ใหญ่ อ่ะ แอมเดี๋ยวแอมฉีดดิเดี๋ยวพี่ตบให้
ไม่ <laughs> หนูตบแล้วเมื่อกี้หนูตบเรียบร้อยแล้วค่ะตัวนี้นะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ระหว่างวันได้เลยเนาะฉีดปุ๊บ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 พกไว้
ระหว่าง วันได้เลยค่ะระหว่างวันได้เลย
เนี่ยได้ 235ด้วยนะคะ
คุ้มมากๆค่ะทุกคน
มีลูกค้าได้ 235
ปีใหม่อย่าซื้อเป็นของขวัญได้ให้กับใครให้กับผู้ปกครองเอาไปจับฉลากก็ได้
พี่ว่าพวกนักกีฬานี่นะ
นักกีฬาดีเลย
นักกอล์ฟนัก
หนูเดี๋ยวเตรียมมาให้พี่อ้นกับพ่อกับแม่ไว้ใช้ด้วยนะคะ
นั่น
ขอบคุณค่ะ
นี่อย่างแคดดี้ก็ควรพกนายคะ
พี่ดี้
ใช่
นายคะ
คือ
นะ
ได้
ตัวนี้
ครับ
นาย
นายคะ
มันสามารถใช้ได้ทุกวงการเลยค่ะไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่คือได้หมดเลย
นี่ แคดดี้เธอ F ไว้สพนายสิจ๊ะภรรยานายไม่รู้หรอก เพราะฉันเคยจ้ะพ่อฉันติดแคนดี้มาก่อนฉันรู้จ้ะแล้วแม่ก็จับได้แล้วบ้านก็ไม่จ้ะว้าอะไรกันคะอันนี้ฉันตกใจ
ฉีดแล้วใช่ไหมมาเดี๋ยวพี่ตบให้เดี๋ยวตบให้
เฮ้ย พอระวังนะ
ดีๆนะโอ้
นี่เจ้าของแบรนด์นะลูกค้า
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
นี่เธอแคนดี้เธอ F สิจ้ะเธอเอาไว้ใช้เอง
กลิ่นหอมสดชื่น
เฮ้ยอันนี้จริง
หอมสดชื่นมากๆค่ะ
เธอพ่อฉันเคยติดแคนดี้
ขวดไฮโซ
พ่อดีจริง
แล้วยังไงแล้วพ่อติดแล้วไงต่อ
ก็โอนสิจ๊ะ
เอาแล้วแม่ทำไงแม่จับได้ยังไง
แม่เห็นสลิปจ้ะ
หรอ
บ้านไม่เลยนั่นมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ว่าจะเลิกรานั้นแต่ก็70กว่าแล้วก็ไม่มีใครยกไปตักแดดก็ตีกันว่าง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 รู้ถึงลูกสาวรู้ลูกชายก็รู้ โฮ้ย
ทำไงต่อ
โฮ้ย จบรีบไม่โอนเงินเดือนกันเลยจบราวเรียบร้อยเลิกลากันหมดเลยเม็ดแล้วลูกไม่โอนเงินเดือนลูกชายไม่โอนเงินเดือนจบราวและอี ตัดทอนน้ำเรียง พอโทรเลิกแคดดี้เลย
เป็นลูกที่ดีมาก
ไม่เบี้ยแล้วนั้นไม่เบี้ยกูไม่มีโอนแล้วมึงดูแลตัวเองแล้วกัน
ไอ้ย่าไม่ไว้เรา
ไอ้ ไม่ไหวแล้วเล่า
ไม่แต่พอจะหลับแล้วนะ
โดนจับ ไม่รับโดนอันนี้เขาตานิดน้อยนั่น
สดชื่น
โอเคค่ะเดี๋ยวตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัว
มีเหรอ
อ้าวไม่ ลำไส้นั่น
ตัวไหนคะ
ไม่เอาไม่
ตัวนี้ค่ะ
แมกนีเซียม
ไม่มีเซียม
แมกนีเซียมค่ะที่พ่อบอกว่าเราต้องบำรุงสมองใช่ค่ะแต่จริงๆอ่ะเราทำออกมาแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งจะเอามาไลฟ์นี่ก็ไลฟ์แรกเหมือนกันค่ะ
เอ้ยอันนี้ช่วยหลับไหม
ตัวนี้ใช่ค่ะ
ช่วยมา
ใช่แมกนีเซียมช่วยหลับ
พ่อใช่ค่ะแมกนีเซียมช่วยหลับคือ
ให้สงบเนาะ
ทำงานเยอะเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้คือช่วยได้เลยค่ะแล้วใช่พักผ่อนน้อยตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยบำรุงแมกนีเซียมนะคะ
วันละกี่เม็ดจ้า
บอกมา
ขอโทษนะคะ
สองแคปซูลค่ะ
เอาให้พี่ด้วยนะ
ก่อนนอนเหรอคะ
สองแคปซูลค่ะใช่ค่ะแม่ค่ะ
อ๋อก่อนอาหารก่อนนอน
อาหารเย็นค่ะ
หลังอาหารเย็นอ๋อ
ก่อนอาหารเย็นค่ะเดี๋ยวเอาไว้ให้ค่ะ เอาเป็นกระเช้าเลยไหมคะ
ก็คือใครที่พักผ่อนน้อยนอนหลับไม่ดีอะค่ะตัว
อุ้ย จ้ะ
ใช่ค่ะ
นี้
ถ้านอนหลับไม่ดีอยากจะแบบสงบ
เฮ้ยอันนี้ดี
อย่า
เนี่ยพี่อ้น
โอ๊ยดึงไม่ออก
แม่พ่อทุกๆคนในที่นี้ค่ะคือทำงาน
ดึงให้หน่อยดึง
คือ
กันเยอะมาก
ไม่ออก
มันจะช่วยเรื่องการหลับแบบมีคุณภาพด้วยเนาะหลับลึกหลับอ้าปากเลย
ๆถูกต้องค่ะ
เท่าไหร่คะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้
ตัวนี้ใช่ไหมคะขอราคาหน่อยค่ะลูก
จ้ะ อันนี้แมกนีเซียมนะจ๊ะทุกคน
เท่ากัน เท่ากันเหรอกับน้องไส้เลยเหรอคะ395เหรอคะให้ราคาเท่ากันเลยค่ะ395นี่เดี๋ยว
395
แมกนีเซียม
ตัวนี้หลับไม่ฝันเลยนะจ๊ะ
4 เม็ดนะ 4เม็ดน่าทานมากค่ะทุกคน
อันนี้ต้องวันละกี่เม็ดคะ
2 เม็ดค่ะ
2เม็ดค่ะ 2เม็ดค่ะหลังอาหารเย็นค่ะ
2 เม็ด หลังอาหารเย็นนะจ๊ะแมกนีเซียม
อาหารเย็นไม่หลับไม่หลับไม่หลับเลย
อะไรนะคะ
ยัง
เหรอใช้เวลา
คือมันจะไม่ได้ว่าแบบกินปุ๊บไม่ใช่แล้วก็หลับป๊อกเลยอะไม่ใช่ค่ะมันจะเป็น
กินปุ๊บแล้วหลับปั๊บมันไม่ใช่ตัวยานอนหลับของเขา
มันจะช่วยให้เราค่อยๆสงบ
ใช่ค่ะให้นอนหลับ
ใช่ค่ะ
มัน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นั่นนอน
ยอนอรอ
ยานอนหลับ
แต่ว่ามันจะทำให้เราหลับสบายแบบลึกเนาะ
สงบ
ใช่ค่ะทำให้เราแบบเลิกการนอนเป็นการ
ก็คือมันจะไปช่วยลดความเครียด
คือการนอนบางทีอ่ะเรานอนดึกกันแล้วเนาะแต่ถ้าเรานอนหลับไม่สนิทอ่ะมันก็มีผลพวงทุกอย่างเลยในร่างกายของเรามันก็จะรวนไปหมดเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ สมอง
หนึ่งกระปุกมีกี่เม็ดคะคุณลูกค้าถาม
ค่ะทุกอย่างที่ทำมา หนึ่งกระปุกมี 30แคปซูลค่ะค่ะทานวันละ2
แคปซูลจ้ะ
แอมเว้ย
แคปซูลนะคะ
ลิ้นรัวแล้วนะมึงเนี่ยฮะ
ไม่มันหลายตัวไงหนูก็ <laughs> ตั้งสติแป๊บนึงหลายตัวจ้ะ
หนึ่งกระปุก30แคปซูลนะจ๊ะ
ค่ะ 30 แคปซูลนะคะแล้วก็ให้ราคาเลยค่ะ395บาทค่ะ 2กระปุกก็เอาไปเลย690บาทค่ะ
อันนี้ จ้ะ อันนี้ในโครงข่ายคุณแอมหมดเลย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม
ตัวนี้ได้
ค่ะ
trademark ของไต้หวันมาด้วยนะคะเป็น Ultimate Mushroom ค่ะมันเป็น
Ultimate Mushroom เลย
สารรวมสารสกัดของเห็ด
เข้ามาขายด้วยกันไหมคะ
เนี่ยก็คือใคร
เป็นรับเทรดมาร์ค
ที่วอทออ่ะไวทองอ่ะหลับยากอ่ะ
ใช่
เนาะ
อันนี้จะช่วยสงบใช่วอทอน่ะ
คือสิ่งที่ทำมาเนี่ยก็คือแบบว่าต่อยอดจากคนที่เคยซื้อสินค้าเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เนี่ย
ก็คือมันผลพวงคือทั้งหมดเลยคือวันๆเขาก็กินอยู่ตรงเนี้ยค่ะไม่ต้องไปไหนเลย
จะมาวนอยู่ตรงเนี้ย40 บวกแมกนีเซียมต้องเข้าใช่
ใช่ค่ะ
แมกนีเซียมสำคัญกับร่างกายมากนะคะเพื่อน
สำคัญมากค่ะ
ทั่วไปในท้องตลาดจะเป็นแมกนีเซียมปกติค่ะแต่ตัวนี้มีวิตามิน
โอ้เพื่อนว่ะ
B แล้วก็มีสารสกัดของเห็ดเข้ามาด้วยค่ะ
มีวิตามิน B กับสารสกัดของเห็ดนะคะ
วิตามินบี ช่วยบำรุงด้วย
ตอนนี้สารสกัดของเห็ดคือ ขึ้นชื่อมากแล้วกำลังเป็นกระแสเลยค่ะตอนนี้เราก็นำมาใช้เลยค่ะ
กำลังเป็นเทรนมาเทรน
บางทีเราอายุเยอะแล้วเราออง
เอาไปเพื่อภาคใต้นั่นกำลังรันนั่นน่ะ
ฮะอะไรนะพ่อ
นะคะ
กูพูดอะไรวะ
พ่อพูดแล้วพ่ออะไร พ่อต้องกินแล้วล่ะ
ด้วยนะคะทุกคนคือดูในตะกร้าได้เลยนะคะเรามีทั้งหมดวันนี้3สินค้านะคะแล้วก็จัดโปรโมชั่นพิเศษหมดเลยนะคะคุณภาพหมดทุกตัวเลยนะคะพ่อทานเลยไหมคะ
พ่อต้องกินละ
ตัวนี้เพิ่งออกสด
ยังไม่หลับใช่ไหม
พ่อบำรุงเลยดีกว่าดีไหม
ไม่หลับไม่หลับยังไม่หลับยังไม่หลับจริงๆขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้หลับค่ะไม่ได้หลับเลย
มี
มี
เดี๋ยวลุงเอมาค่ะแป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยพี่ไม่ควรกินกับนี่
เหมือนกัน
ลุงเอบอกให้ขายของให้เสร็จก่อน
ไม่เหมือน
เดี๋ยวแหม่ม
สบาย
บอกกี่รอบแล้วว่าให้กินกับน้ำ
โอ้ยอย่าตีกันแม่มันได้ยินเสียงดังพีอ่ะ เสียงพีอ่ะเดี๋ยว AI จับว่าเป็นการต่อสู้
สบาย
เอาแล้วเดี๋ยวพ่อหลับตรงนี้เลยข้างๆโซฟาเนี้ย
มาตลอดเลย อ่ะเงียบเลยเงียบเลย
เวลา
ตกท้องช้างตกท้องช้าง
เงียบเลยค่ะทุกคนคะจะหมดเวลาแล้วนะคะยังไงฝากด้วยนะคะตัวแมกนีเซียมก็สำคัญต่อร่างกายมากๆนะคะตัวนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยหลับได้ดีหลับได้ลึกนะคะทำงานเยอะนะคะเครียดสะสมมีความเครียดต่างๆนานานะคะตัวนี้ช่วยได้ค่ะมันจะช่วยให้สุขภาพเราดีนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะตอนนี้ก็ยังมีไลฟ์อยู่อีกหลายตัวนะคะแล้วก็หลายๆสินค้าคือวันนี้ก็ช่วยภาค
กินน้ำแมวอ่ะไม่ควรกิน
ช่วยภาคใต้ด้วยค่ะใช่แต่ละแบรนด์ทุกแบรนด์ก็ช่วยภาคใต้เราเองก็ช่วยนะคะ
ใต้ด้วยใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วย
วันนี้ทั้งวันตั้งแต่4 โมงเย็นเลยยาวมา
ใช่
ใช่ค่ะ
กูจะตายอยู่แล้วตอนเนี้ย
ทำไมพ่อ
ตุยห้ามพูด
จะตุยอยู่แล้วตุย
อ๋ออย่าลืมค่ะฝากอีกตัวหนึ่งนะคะน้องไส้ของเรานะคะตัวนี้เป็นตัว
น้องซ้ายนะ
เอาอีกแล้วมีแล้วมึง
ก่อนไปก่อนไป
ไม่ใช่ตัวบุกเบิกเลยตัวบุกเบิกเลยตัวนี้น้องไส้นะคะที่บอกนะคะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้ยังไงก็ฝากด้วยนะคะราคาก็คือเหมือนที่บอกไปเลยนะคะมี1กระปุกกับ2กระปุกนะคะกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ
เอาตัวเดิม
ขอบคุณนะคะ
โอเค 3สินค้ากับคุณแอน
เดี๋ยวกลับนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แต่หนูฝากสินค้าไว้หมดเลย
ได้เลย
ขอบคุณนะคะ
ได้ใช้
กลับพี่โลกละ
ค่ะพรุ่งนี้กลับแน่นอน
ไปเอาตังมาไปหาตังมา
ไปเอาตังก่อนไปหาตังก่อน ถ้าผลประกอบการดีก็เดี๋ยวกลับมาใหม่
เรียบร้อย มาใหม่คุณแอน อ่ะ พร้อมแล้วเหรอ
ค่ะ
อ่ะโอเคลุงเอเลยไหมอ่ะเอาลุงเอเข้าก่อนไหมหรือไงนี้
จริงๆเราอีกแค่นี้นะ
อ๋องั้นหรือเรากัดฟันให้เสร็จ3แบรนด์ก่อนแล้วเดี๋ยวฟังลุงเอทีเดียวโอเคนะเพื่อนๆ
ใช่แล้วให้เสร็จเลยแล้วก็ เดี๋ยวมา แล้วก็เดี๋ยวลุงเอจะมาร้องเพลงให้เราฟัง
มึงจะบอกแล้วต้องให้กูแปรงฟันอ่ะ
ใช่ใช่
มาไหม
เจ้าของแบรนด์เมาพับแล้ว
ไหน
ใคร
มาเล
เมาจนพับเป็นนกแล้วเจ้าของแบรนด์
ย
มึงใคร
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ white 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 armpit cream อ๋อทาจักแร้ด้วย
ยังขายกันนั่นน่ะ
อุ้ยหอม
ก็นิดนึงนะหนูก็เลยขายไง
เพราะเขาที่ทำให้เธอต้องช้ำ
ยาสีฟัน
เฮ้ยเฮ้ย ระวังน้องระวังระวัง
เชิญเลย
รอพี่เป๊กคนเล็ก อ๋อ
เออ
โอ้ยพี่เป๊ก sorry
แม่ออยกลับไปนอนกับลูกแล้ว
โอ้โหมาถึงเตะกูเลยเนี่ย
พี่สาวดินพี่สาวดิน
โอเคโอเค
พี่สาวดิน
คน
เซ็นก่อนค่ะเซ็นก่อนค่ะ
เรื่องของแบรนด์
ของยังไม่ขายนะคะเซ็นชนด้วยเซ็นด้วยค่ะ
อะไรเนี่ยมึงแปรงสีฟันมาให้พี่แปรงนะเอาให้ลืมไปเลย
พี่ปู พี่ปูปากกาอยู่ไหน
เก็บไว้พี่ด้วย
ปากกาอยู่ไหน
ปากกาเขียนฟันเหรอคะปากกาเขียนฟันเหรอคะ
ปากกาอยู่ไหนพี่เป๊ก นี่ของหนูสีนี้
ยาสีฟันสมุนไพรเด้อ
หมดแล้วเติมค่ะ
เออ
ทิสมาเฮิร์บ
เป็นแปรงแห้งใช้
แปรงแห้งเหรอ
ไม่ต้องใช้น้ำ
เฮ้ยพูดไปเล่น
อ๋อแล้วกลืนเลยเหรอ
เอาจริงไม่จริงเรื่องจริงฝนขายดีมาก
เฮ้ย เอาจริงนี่จริงเรื่องจริง
พี่ ย่านเดี๋ยวนะ
ไม่
ยังไงมันเป็นยังไง
ลิ้นเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นยังไงคุณฝน
เดี๋ยว ไป
เอาจริง
เอาจริงพี่
นี่จริงเรื่องจริง
เฮ้ย
เติมก่อนมันหมด
เอาออกจมูกก่อนเฮ้ยอ้น
วิตามินพี่มันหมด
เอาออกจมูก
เอาเสียงออกจมูกเอาออกสั่งขี้มูกมา
เออ เอาจริงนี่จริงใช่ไหม
วิตามินพี่หมด
เอาแล้วล่ะเอาแล้วไง จขบกับจขบ
จับเวลาค่ะทุกคนค่ะ
เริ่ม
ยาสีฟันจ้า
ผัวใครปากเหม็นฟันเหลืองหินปูนหนาดื่มชาดื่มกาแฟประจำนะคะยาสีฟันตัวนี้แปรงครั้งแรกกลิ่นปากลดลงตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรง
ตาย
เดี๋ยวก่อน
โอ๊ย
คนเขาฟังไม่ทันมึงจะช้าหน่อยไม่ได้รีบขนาดนั้น
พ่อเดี๋ยวก่อน ขอโทษขอโทษขอโทษ
พี่เป๊กเล่าที่สำคัญหนูอกหักมา
อุ้ยพ่อ
ไม่แล้วมึงแปลงยังไงที่พูดกูเนี่ยแปลงยัง
ให้เราใจเรา มันแปรงแห้ง
อ๋อโอเค
เอ้า มันพี่เป๊ก
ธัญญาแปลงเลยเหรอ
พี่ย่าอย่าใส่เยอะค่ะพี่ย่าใส่นิดเดียว
นี่ไงพอไหมพอไหม
เม็ดถั่วเขียวนะกูว่า
พอพี่ย่าเราแบ่งกันคนละครึ่งนี่แค่นี้พอแปรงเลย
รอแป้งเลยเหรอ
นี่ค่ะ รสชาติดื่มแน่นอน
แล้ว
นี่ค่ะ
สุดท้ายทำไงอ่ะไม่ต้องบ้วนเหรอ
ไม่ต้องอ้วนค่ะ
ชิบหายแปลงเหี้ยอะไร
แล้วพอกินวิตามินเข้าไปยิ่งสุดเลยค่ะอร่อยมากแค่นี้เองแปรงแห้งได้เลยทุกคนค่ะ
คืนขี้ฟันตัวเองไป
กลืนเลยเหรอ
ไม่ พี่เป๊กมันแบบ
มีขอดูหน่อยมีฟองป่ะ
ไม่มืออย่าล้วงลึกมากน้อง
โอ เค
แล้วก็ใช้ชีวิตลอง
มือล้วง
เสียวเลยชิบหาย
หรอเฮ้ยเราก็ไม่ต้องบ้วนน้ำหรอ
ใช้ชีวิตปกติ
โอ้เจ้าของแบรนด์แปรงฟัน
ไม่ค่ะแบบนี้เองแค่นี้
มันเป็นไปได้เหรอ
ได้พี่
เองคือบอกเลยว่า
มันคือเป็นนวัตกรรมแม่
ยาสีฟันตัวนี้เป็นยาสีฟันที่ขายโคตรดีอาจารย์เบียร์คนดื่มทำใช้พี่เป๊ก
เท่าไหร่เท่าไหร่คะเท่าไหร่
เหรอ
หลอด150ผลขาย79พี่ย่า
ฮะ
ฮะ
หนู
79วันนี้เหรอ
ให้ไลฟ์พี่ย่า
อุ้ยน่ารัก
79เพราะว่าหนูเป็นพี่สาวดิน
79 บาท
ไม่เพื่อภาคใต้เพื่อภาคใต้
หนูเป็นพี่สาวดิน ฮะ
เพื่อภาคใต้
หนูพูดได้ไม่เป็น
กูบอกว่าเพื่อภาคใต้ไม่ได้มึงพูดใต้
อ๋อเพื่อภาคใต้เพื่อภาคใต้ได้เลยค่ะพี่เป๊กทุกคนค่ะวันนี้นะคะจากปกติหนึ่ง
คุณทัน
มึงโดนตัวไหนมาเนี่ยน้อง
หนูโดนตัวนี้
คุณทัน
หนูโดนแก้วนี่แก้วไข่คือละเป๊ก
มันเป็นรสสมุนไพร แล้วมันก็ไม่มีฟองแล้วมันก็
ทุกคนค่ะ
หายไปในปากเลยอ่ะ
หนึ่งหลอด150วันนี้ในไลฟ์พี่ย่านะคะไลฟ์พี่เป๊กพี่ย่าเหลือแค่79 บาทเอามือจิ้มลงตะกร้ากดเลยค่ะ เย้กดเลยค่ะทุกคนค่ะ
สามอันนี้79เหรอ
ไม่อันเดียว
อัน
อ๋อ
อันเดียวพี่อันเดียวถ้าสามอันหนูมรณภาพ
เดียว คุณเป็นคนจังหวัดอะไรบอกมาซะดีๆนะ
จังหวัดโคราช
โค
ว่า
นครราชสีมาใช่
ราช
หลอดเดียว79 บาทใครเคยใช้อยู่รีวิวพี่ฝนหน่อยยาสีฟันใช้ดีมากครับไม่มีกลิ่นปากเลยพี่อ้น
ไฟแช็กจุดตุด พี่จะใช้ไฟแช็กจุดก้นคุณ
อ่านรีวิวพี่อ้นอ่านรีวิวเต็มเลยใช้ดีมากไม่มีปาก
ได้รีวิวยาสีฟันใช้ดีมาก
จริงเหรอธัญญาเป็นไง
ไม่มีกลิ่นปากเลย
เอ้า พี่ย่าเป็นไง
ย่าเป็นไง
มันหายไปในปากอ่ะแล้วมันก็กลืน
เอาใช่แล้ว
มันไม่มีฟองฟอด
ไปเลยอ่ะ
เอานี่พูดเรื่อง
มันไม่มีฟอง
แปรงแบบแปรงแห้งได้แปรงเปียกได้แล้วแต่เราจะสะดวกนะคะทุกคนค่ะยาสีฟันตัวนี้แปรงครั้งแรกกลิ่นปากไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรงจากปกติ 150 พี่ฝน
แปรงแห้ง ข่าวย่าโม
ช้า
เอาค่ะ พี่เป๊ก
อะไร
พี่เป๊ก
มึงพูดเร็วเกินไป
ในของพี่เป๊กอยู่ไหน
อ้อนเชียร์ด้วยเธอ
ขยะอยู่นี่
อยู่นี่
มา
ไม่พูดช้าๆไม่ได้ไม่ชน
เอาหนูรู้แล้วหนูอ่ะ
โคราชโคราชเดี๋ยวร้องกลับเท้าย่าโมให้ฟัง
9 บาท เดี๋ยวก่อนตะกร้าแรก 79แล้วก็มีที่ทา
79 79
โอ้
จักรแลด้วยใช่ไหม
มีที่ทาจักรแลด้วยอ่ะทุกคนค่ะ79 บาทกดได้เลยใครเคยใช้อยู่รีวิวพี่ฝนหน่อย
โอ้ยที่ตาจากไหนกูพูดไม่ได้นะ
และ
จากปกติ150เหลือ79 บาท
อันนี้ราคาผิดปกติเด้อ
ราคาผิดปกติค่ะกดเลย
ผิดปกติ
กดเลยเร็วเร็วเร็วพี่เป๊กช่วยหนูให้ของหน่อย
สาวโคราชบอกมา
ช่วยอยู่มึงขายอยู่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วที่ทาจักรแลเท่าไหร่คะ
ที่ทาจักรแลหนูจาก510เหลือ137 บาทพี่ย่า
130
127 127เขาบอก
อ๋อ
พี่ย่า
127ค่ะโอเคค่ะ 127 บาทพี่ย่ายายครีมทารักแร้หนูมีฟีโรโมนพี่ย่าอย่าทานะ
พี่ย่า คืออะไรพี่
เอ้า
ถ้าทาเสร็จปุ๊บกลิ่นฟีโรโมนติดพี่เป๊กอยู่ไม่ถูกทั้งคืน
โดโม อ๋อจะ
โอ้ย
ตะกายฝา
ตะกายข้างฝา
ตะกายกัน
นี่
โอเครู้เรื่อง
มันมีฟีโรโมนดึงดูดฝั่งตรงข้าม
คุณแม่คะ
ค่ะ อุ้ย
อ๋อคุณแม่
กระดุมหลุด
เอาอะไรหลุดออกมาคะ
ไม่ นี่มัน
เดี๋ยวตำรวจมานะคุณแม่หยุดไว้
โพเอ็มกระดุม
โพเอ็มคุณชอน
คุณชรทำยังไงกระดุมหลุดอย่างนี้
อย่ามีเรื่องกับคุณชอนกลัว
กรุณาเรียกคุณชรด้วย
คุณชอนนอนแล้วคุณชอนนอนแล้ว
นี่แบบโอ้โห โพเอ็มกระดุมหลุดกระดุมหลุดได้ไง
โพเอ็ม กระดุมหลุดได้สิ
ต้องบอกพี่ชร
ก็นมเรากระทะกวนมหลุดไม่เกี่ยวกับคุณชอนคุณชอนทำดีแล้ว
ยาสีฟันเย็นไหมคะ
ใส่ไปยัง
ยัง
มีอะไรบ้างหน่อย79 บาทกดเลยค่ะ
กดค่ะ กดเองแล้ว
เอามึงขายให้กูไปละ
โอ้ยไม่พี่เป๊กไม่พี่เป๊กขายหนูหน่อย
อย่าพ่อฟังกับชาวย่าโมก่อน
พี่เป๊กจากเท้ายะโมหนูเป็นคนโคราช
เอาร้องเพลงดิกลับมาเฮียโม